ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นายจ้างจำไว้นะคะ จ้างแรงงานต่างด้าวในระบบ MOU อย่าลืมขึ้นทะเบียนประกันสังคมลูกจ้าง เช่นเดียวกับคนไทย โดยการเตรียมเอกสารสำเนาพาสปอร์ต วีซ่า ใบอนุญาตทำงานให้ครบ และยื่นที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่หรือจังหวัดของนายจ้างนั้นๆ กรณีลูกจ้างเจ็บป่วยจะได้ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าให้เสียค่าใช้จ่าย เพราะประกันสังคมลูกจ้างต่างด้าวจะได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกับคนไทยทุกประการเลยค่ะ การจ่ายเงินก็ให้หักเงินลูกจ้างนำส่ง นายจ้างก็ส่งสมทบให้เรียบร้อย แม้มีลูกจ้างหนึ่งคนก็ต้องยื่นเข้าประกันสังคมตามระบบนะคะ หากนายจ้างไม่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมให้ลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเพราะนายจ้างไม่จ่ายเงินเดือน หรือนายจ้างจ่ายเงินเดือนแต่ไม่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมให้ลูกจ้างจะเป็นอย่างไร สำหรับนายจ้างถือว่ามีความผิด ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สู้ๆนะคะ ทำให้ถูก เสียหายไม่เยอะ บนจ.เทนไมล์ยินดีให้บริการปรึกษาด้านแรงงานต่างด้าวทั้งระบบค่ะ